แฟนๆลุ้นรีเทิร์น เป๊ก เศรณี ยังไม่ลบรูปเพลงชนม์ทิดา หลังประกาศจบรัก 7 ปี หลังจากเพลงชนม์ทิดา ทายาทอัศวเหม ออกมาเปิดใจยืนยันว่า จบความสัมพันธ์กับเป๊ก เศรณี ลูกชายนายกรัฐมนตรี อนุทินชาญวีรกูลแล้ว โดยเผยว่าฝ่ายชายเป็นคนเอ่ยปากขอจบความรักด้วยตัวเอง เพราะทั้งคู่ยึดหลักความรัก ความเข้าใจ และการให้เกียรติ อย่างไรก็ตาม แฟนๆ ยังแอบมีความหวัง เพราะเมื่อเข้าไปดูอินสตาแกรมของทั้งสองฝ่าย พบว่ายังไม่ลบรูปและโมเมนต์หวานในอดีต โดยเฉพาะภาพเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ยังอยู่ครบ ทำให้แฟนคลับต่างคอมเมนต์ลุ้นเบาๆว่า อาจมีโอกาสรีเทิร์นในอนาคต ทั้งนี้ความสัมพันธ์กว่า 7 ปีของทั้งคู่ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจบลง จึงมีแฟนๆ จำนวนมากร่วมส่งกำลังใจให้ทั้งเป๊กและเพลง ผ่านช่วงเวลานี้ไปอย่างเข้มแข็ง